เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว World of Warships ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับไทยรีเพย์ Warship กันนะครับผมเป็น EP ที่ 63 กันนะครับ สำหรับคลิปนี้นี่ก็ส่งมาจากคุณเจมส์นะครับผมและเรือที่เอามาเล่นกันให้ดูวันนี้ก็เป็นเรือลาดตระเวนพรีเมียม tier 9ของทางฝั่งญี่ปุ่น เรือ Suzuya นั่นเอง ลำนี้ก็เป็นลำใหม่ด้วยนะที่เพิ่งแบบจะมาเลยแหละ ถ้าให้ผมพูดลำนี้นี่ก็ มันคล้ายๆกับลาดตระเวนอิบุกิเลยในฝ่ายวิจัยของทางฝั่งญี่ปุ่นนั่นแหละ แต่ว่าติดปืนขนาดแบบไม่ได้แบบลำกล้อง203ปกตินะ ส่วนยุทธปัจจัยก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่ามี reload มาให้ด้วย โอเค คุณเจมส์นี่ก็อยู่กับแผนที่ที่มีชื่อว่าวิถีของนักรบกันนะครับผม ก็เป็นห้อง tier 10นะ มี 8 9 10 เป็นกลาง tier มีเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยกันข้างละลำครับ เป็นเอ็กเฟกฝั่งนู้นก็เป็นเวลต้า ประจำบานก็ 1 2 3 โอเค 5 ลำปกติ ลาดตระเวน2พิฆาต3แล้วก็เรือดำน้ำอีก1ลำนะครับผม เป็นแบบที่ต้อง แย่งเอา buff กันด้วยนะ โอ้แล้วมาคนเดียวแบบ เหงาๆเลยอะ เอาจริงลำนี้เนี่ยถ้ามีคนช่วย support อะไรเนี่ยผมว่าดี หรือไม่ก็ถ้าไม่มีคน sup จริงก็ต้องไปเล่นหลังเขา แล้วก็พยายามดันช่วยยิงสนับสนุนให้กับพวกเรือพิฆาตเรือประจันบานอะไรพวกเนี้ย มันไม่ใช่สายที่แบบว่าจะไปแบบพุ่งชนอะไรกับใครกับชาวบ้านเขาได้เนาะ เปิดเกมมาเริ่มแรก คุณเจมส์ก็โอ้โหเจอมอต้ามา support ครับ แล้วลายเกิดนี่คือแบบทุเรศมากนะ <laughs> พูดถ้าให้พูดนะ คือแบบโอ้โหทำไมได้มาเกิดตรงนี้วะ อย่างน้อยก็น่าจะแบบกระจายกัน tier 9 tier 10ให้มันได้ balance กว่านี้ เพราะตอนนี้ก็ tier 8 tier 9แล้วลาดตระเวนบางๆนี้ก็ โอ้แล้วไปเจอพวกร้อยเอ็นเดีอะไรพวกนี้ก็น่าจะเอาอยู่ยากครับ ก็ถ้าเกิดว่าเขาแบบ ยิงเป็นและยิงแม่นนะ แต่ตอนนี้ก็ฝ่ายนั้นก็น่าจะถูก nerf มาแหละร้อยเอ็นเดส ฟีวีเขาไปทางโน้นครับผมแล้วก็แต่ว่าฟีวีฝั่งของคุณอุ้ยโอ้โหมีการปาควันไว้ให้ด้วยครับ มันจะรู้สไตล์ gameplay นะ โอ้ถ้ายิงที่สบาย แล้วลำแรกเจอครับผมเป็นคีเบอร์ฮะ เรือพิฆาตฝรั่งเศสตัวป่วนเลยนะ โดนไป8นัด 6,000 กว่าครับ นี่ฮะโหลดไว้ด้วยครับแต่ว่าก็เกือบจะเข้าระยะเหมือนกัน <laughs> ระยะพังยิงในควันเนี่ย โอ้โหเลยคีเบอร์เจ็บครับผม ตอร์ปิโดพังด้วยนะ มีการถูก spot ก็ ไม่น่ามีใครเลยครับ เนี่ยเอาเก็บเอา buff ได้เพื่อนเดี๋ยวก็โอ้โหเจ็บตัวเหมือนกันนะสำหรับคีเบอร์ ปืนดีนะ หรือถ้าใครแบบ อยากจะลองฟ้าป่าลำนี้ก็ไปลองเล่นโมกามิที่ว่าใส่ปืนขนาดเล็กดูนะครับผม คุณเจมส์ก็ยิงร้อยเดสต่อนะแต่ว่าเขาก็ถอยไปแล้วด้วย เพราะงั้นในเรือไปฆ่าทางนี้ก็น่าจะ ยื้อเอาบงยื้อเอา buff ได้อยู่ แล้วกระสุนดูวิ่งช้าเหมือนกันนะเนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจเรื่องความเร็วของกระสุนลำนี้นะครับ หันไปเจออาตาโกะหลังเขาก็โอ้ยิงไม่ได้ครับผมคุณเจมส์จังหวะ <laughs> ยิงไม่ได้นะ ตอนนี้เข้ามากัน1 2 3 4 5คิเบอร์วิ่งไปกลางแล้วร้อยเดสยังอยู่ โอ้แล้ว3 ต่อ 5นี้เอาไม่อยู่นะถ้าฟีวีไม่ซับเนี่ย บอกเลยโอ้แล้วรีพับลิก tier 10มาด้วยครับ โคลัมโบอีกโอ้โห คุณเจมส์ก็ พยายามต้านในโฟโต้ที่จะต้านได้แล้วจังหวะนี้ แล้วดูเหมือนจะไม่ได้ใส่พลางมาเนาะ น่าจะใส่ความคล่องตัวมานะ ก็ดูจากค่าพลางแล้วก็ระยะของตัวไปโดแล้วเนี่ย โอเคมุมนี้ยิงได้ครับแต่ว่าโอ้มีคน spot ด้วยนะ แอบอันตรายนิดนึงนะสำหรับพวกร้อยเดสพวกรีพับลิกแล้วพวกนี้ก็ลำกล้องใหญ่ด้วย โอ้แล้วยิงติดไฟดีด้วยครับโดนไป9นะก็ติดไฟไป1จุดนะแต่ก็เขาน่าจะมีดับอยู่แล้วล่ะ คุณเจมีการเปิดใช้ยุทธปัจจัยครับ ว่าเขาเพิ่งจะดับไฟไปด้วยนะ อุ้ยเสียว ปืนรีพับลิกอยู่เหมือนกันนะถึงแม้ปืนเขาจะไม่แม่นก็แต่ถ้ามันจะโดนนี่มันก็โดนเหมือนกันนะ นี่ฮะเผาสนุกครับลำนี้ ตอร์ปิโดที่ปล่อยไปก็ไม่น่าจะโดนใครแล้วล่ะ ตรงนี้มุมเขายิงได้ครับ ไม่น่าจะมีคน spot นะ โอ้แล้วร้อยเดเขาเล่นลูก HE โอ้โหเสียดาย เพราะถ้าเล่นจอก่อนในชุดเมื่อกี้ก็มีเสียวๆเหมือนกันนะ วีรถถอยมาเฉยเลย <laughs> ถอยมาทำไมวะเนี่ย เอาจริงแบบเรือไปคาดฝั่งเขาหนีไปนู่นแล้วอ๋อมาเปิดควันให้ครับโอ้โหต้องปรบมือให้ฮะ เฮ้ยมีคนฟับดีมากเลยนะ เริ่มแรกมาเห็นเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วมาฟับละหนึ่งตอนนี้มาเรือไปคาดวิ่งมาแบบเปิดควันให้ยิงด้วย โอ้คือดีครับ จบเกมนี้นี่ไปกดชมเชยให้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์แล้วก็เรือพิฆาตเนี่ย คุณเจมส์ก็พยายามยิงสแปมไฟใส่ทุกคนนะ คือถ้าเล่นลูกไฟเนี่ย ถ้าเรือเข้ามาเยอะผมก็ทำอย่างนี้เหมือนกันนะก็คือแบบยิงลำนี้ติดแล้วก็หันไปยิงลำหนึ่งให้มันติดแบบ ลุงลังกันอ่ะให้มันเยอะๆหลายๆลำอะไรอย่างเงี้ย โอ้แล้วร้อยเดย์เขามีการเปิดใช้ปืนรองด้วยแล้วก็เรือโตเลโอเอาไม่อยู่ครับเพราะว่าทางนี้เนี่ยมาเยอะมาก โคลัมโบเรพับลิกร้อยเดย์อะไรพวกเนี้ยโอ้เอาไม่อยู่หรอกฮะ ตายแน่นอน ส่วนฝั่งนู้นโอ้เดียริงตายไปแล้วแล้วตายด้วยปืนไคเกโร่ด้วยครับ เหลือจะเชื่อนะ แล้วตอร์ปิโดฟิลก็ไปโดนโมนาตายออกสวยครับผม ถือว่าสูสีกันอยู่นะ คุณเจมส์ก็หันมายิงโคลัมโบครับแหมจุดพลุฉลองด้วยนะ โอ้แล้วร้อยเดสคือแบบไม่กลัวตอร์ปิโดเลย แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ดับไฟด้วยครับ โอ้สบาย สบายเลยคุณเจมส์บอกเกมนี้มีเพื่อนดีมาก หายากมากๆนะที่แบบ เรือบรรทุกเครื่องบินจะมาเปิดควันให้เรือพิฆาตวิ่งมาเปิดควันให้แล้วแบบให้เราได้ยิงอะไรอย่างเงี้ย ร้อยวันพันปีนะถ้าให้พูด โอเคโอ้สบายครับแต่ว่าเริ่มเข้าระยะแล้วฮะแล้วซีวีมาปล่อยตอร์ปิโดไล่ออกด้วย <laughs> แม่ กะว่าจะอยู่นิ่มๆสบายๆยิงนานๆสักหน่อยว่าควันเหลือตั้ง20กว่าวิเนี่ย คุณเจก็ต้องพยายามกระเถิบไม่ให้ถูกตอร์ปิโดครับผม แต่ว่าถ้าออกไปนี่ก็โอ้เจอนะถูกเจอนะแล้ว เปิดลองเขาก็ น่ากลัวด้วยแหละ ไหนอะถูกสปอต โอ้โหแล้วเขาเลี้ยวหลบตอร์ปิโดได้หมดเลยครับ น่าจะเหมือนมีจิตสัมผัสด้วยนะทุกวันนี้เนี่ย คนมีจิตสัมผัสเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้แล้วไม่ทันไรในยุทธปัจจัย reload ที่คุณเจมส์ใช้เกลี้ยงหมดแล้ว <laughs> คือแบบหมดแล้วอ่ะ ผมไม่รู้ว่าแต้ม skill ป้องกันคุณเจมส์เท่าไหร่นะ มีการโหลดจอกอยิงมุมนี้ด้วยโอ้ยิง เข้ายากอยู่เหมือนกันครับแต่ก็ใช่ว่าจะไม่เข้าเลยนะ ไม่ฮะโดน6นัด 4,700ครับผม อีกสัก2ชุดนี้ก็โอ้ถ้าโดนเต็มๆก็น่าจะตุยนะ แต่ว่าถ้าเขาทำมุมอย่างนี้นี่ก็น่าจะเริ่มยากแล้วครับ ดีที่ไม่มีใครสนใจครับผมคุณเจมส์ก็ สบายสบายแล้วโซยุสก็ไม่รอดฮะ อันนี้คุณเจมส์บอกอยู่ไม่ไหว <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วล่ะ คืออย่างน้อยก็ต้องเก็บ ร้อยเดสก่อนตอนเนี้ยเพราะว่าแบบ ถ้าขืนปล่อยไว้นานนี่คุณเจมส์ก็เจ็บตัวอยู่เหมือนกันนะ เพราะถ้าเขาโหลดจอเกาะปืนลองยิงอย่างนี้ก็โอ้โหเหนื่อยครับ เราตอร์ปิโดเพื่อนสาดมาโดนไหมน่ะถ้าไม่โดนก็ ขอให้ผมเลยชุดนี้ โอ้โหโดนด้วยเว้ย <laughs> ไม่นึกว่าจะโดนไหม โอเคไม่เป็นไรครับถือว่า ชดใช้ค่าควันไปแล้วกันที่เขาเคยให้นะ แต่คุณเจมส์โดนชุดเมื่อกี้มาก็ต้องถอยก่อนครับผม ลำนี้ก็ยังพอมีฮิวได้แก้ตัวนะ แต่ว่าถ้าเลี้ยวไม่ดีนี่ก็โอ้โหหมดสิทธิ์เลยอ่ะเพราะว่าลำนี้นี่ถูกยิงห้องนิรภัยนี่ก็ ออกง่ายอยู่เหมือนกันนะ ตามสไตล์พวกเรือญี่ปุ่นเลย ไปต่อครับตัวนี้เกมเพิ่งจะผ่านไป จาก9นาทีนะ คุณเจมส์ก็ยังไม่ได้สกอร์สัก kill แต่ว่าก็ยิงไปโอ้โห320กว่านัดแล้วแล้วก็ damage มา150,000แล้วด้วย ขอสัก kill แล้วกันอะเพราะว่าเรือสายเผาแล้วปืนลำกล้องเล็กๆเงี้ยมันค่อนข้างที่จะลาดยากเนาะ เว้นแต่ว่าจะสแปมไฟแล้วก็ ไฟติดแล้วก็ตายพอดีอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องไปเจอพวกสายลาดตัวป่วนสายอื่นอีก แล้วสกอร์ตัวนี้เนี่ยฝั่งเขาก็นำด้วยนะแล้วแถมเขาเก็บ buff ไปเยอะด้วยครับโอ้โห ไม่ว่าจะเป็น damage reload 2หลอด เลือดอีก3หลอดอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ <laughs> ฝั่งเขาเก็บ buff เยอะมากอะ หันไปเจออาตาโกก็ CV น่าจะ bomb แล้วมั้ง พอดูจากลายวิ่ง CV แล้วน่าจะเอานะ คิปเบอร์ตัวป่วนก็ยังอยู่ด้วยโอ้ แต่น่าจะเก็บไม่ยากครับเพราะว่าแต่ละคนนี่ก็ เหลือเลือดกันหลอมแหลมนะ ตอนนี้คุณเจมส์ก็ไม่มีเรือให้ยิงด้วยก็ไป ไปครับผม ถ้าไปนู้นเนี่ยสิทธิ์ที่จะเจอโคลัมโบนี่ก็สูงนะแล้วก็รีพับลิกนี่ก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้วด้วยวะ ไม่รู้ว่าดันขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่า พี่แกวิ่งไป A นะ แต่คิดว่าน่าจะวิ่งไป A ไป เขาไม่น่าจะดันหรอกมั้งเพราะว่าอาจจะกลัว หนึ่งก็คือวีลอสเรือพิฆาตแล้วก็ตอร์ปิโดของคุณเจมส์ด้วยนะ ถ้าเป็นฉันฉันก็ไม่ค่อยอยากจะดันสักเท่าไหร่ <laughs> มันไม่มีใครวิ่งนำหน้าอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้วีลอสตอร์ปิโดมันจะ ไม่ค่อยเสถียรก็เถอะ คุณเจมีการฝ่าตอร์ปิโดไปด้วยครับ มันระยะถึงเหรอ ผมว่ามันไม่ถึงนะคุณเจมส์ หรือว่ายังไงสาดแค่แก้เบื่อเฉยๆ <laughs> น่าจะแค่แก้เบื่อแหละ หันมาเจอโคลัมโบครับโอ้แล้วโคลัมโบเขาเข้าจริงด้วยว่ะแล้ววีรอสโอ้ไม่รอดนะ แม่เสียดายนะพี่เกอุตส่าห์เปิดควันให้คุณเจมส์แต่ก็ไปซะละ วิคอนฟินจมคิวเบอร์ได้สวยงามครับ แก้แค้นกันไปก่อนแล้วกัน วิคอนฟินนี่ไปเจอโคลัมโบนี่ก็สู้เหนื่อยเหมือนกันนะถ้าระยะขนาดเนี้ย ถูกแฟบยิงสัก3ชุดก็โอ้น่าจะตุยครับ เรามุมอย่างนี้นี่ก็คุณเจมส์ยิงสแปมได้สบายนะ อันนี้ผมต้องขอชมเลยนะว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเล่นดีมากเลย spot ให้เพื่อนยิงมีการเปิดควันให้คุณเจมส์แล้วก็เปิดควันให้ฝั่งทางนู้นด้วยอะไรเงี้ย สังเกตดูแล้ว คือเล่นดีมากยังไงก็ ไปกดชมเชยให้เขาหน่อยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจในสังคมเกมให้มันดีขึ้นนะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ <laughs> อย่างที่รู้นะ สังคมเกมเรือเรามันไม่ค่อยที่จะสู้ดีเท่าไหร่ หันมาเจอโคลัมโบคุณเจมส์ก็พยายามสู้ครับแล้ววิคอนฟิตวิ่งเข้าไปบวกโก้โอ้โหไม่น่าจะไหวแล้วเพื่อน จังหวะนี้ คุณเจมส์ยิงโคลัมโบไม่ได้ก็หันมาหาลาตระเวนแล้วกันนะ อุ้ยคาเกโร่เหลือเลือดแค่นั้นเอง เอาจริงนะถึงแม้ว่าสกอร์จะนำ buff จะเยอะแต่ ถ้าเลือดเรือเหลือกันล้มแหลมอย่างนี้นี่ก็โอ้ไม่น่ามีปัญหาครับ โหแล้วยิงติดไฟดีด้วยนะอ้าวติดเขา <laughs> มีคนติดโกอย่างนี้ก็สบายครับผม แล้วเหมือนพี่แกจะดับไฟไปแล้วด้วยนะ โดนไหมน่าจะโดนอยู่ถ้าโดนแล้วติดไฟนี่ก็ เกิดไปแล้ว ชุดแรกติดไฟไหม หน้าโอ้โห เดี๋ยวนะดวงทำด้วยอะไรวะลำกล้องมันก็ไม่ได้ใหญ่เลยแต่กระสุนมันเยอะแค่นั้นเองอะ โอ้โหแล้วยิงชุดเมื่อกี้จอก่อคือดีมากครับ โอเคติดไฟตัวไม่มีปัญหาครับผมได้มา1คิวฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคุณเจมส์ก็ต้องมาปะทะกับโคลัมโบแล้วด้วย แต่แบบ เกาะบางๆลำนี้เนี่ย โอ้ยนี่ขนาดเขาโดนแค่2นัดแล้วเนี่ย โดนเจ็บอยู่เหมือนกันครับคุณเจมส์ก็พยายามยิงสวนไปนะติดไฟไปเรื่อย จนตอนนี้ว่าได้เหรียญภัยธรรมชาติมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ damage 190,000แล้วอ่ะ คือเผาสนุกจัดเลย คุณเจมส์ก็ต้องถอยมาก่อนครับ ตอร์ปิโดก็ ฝ่าไปแล้วด้วยนะโดนก็โดนไม่โดนก็ ช่างมันแล้วกัน ไหนครับพยายามหลบดีๆครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่เหลือฮิวแล้วก็ ไม่เหลืออะไรแล้วนะยกเว้นไฮโดเนี่ย มีการกดใช้ซ่อมเพื่อแบบซ่อมปืนออกมาก่อนครับว่าตอนนี้ต้องแบบประเคนกระสุนกันก่อนแล้วซีวีมากาง fighter ให้ด้วยโอ้โห คุณพระคุณเจ้า คุณพระมาโปรดชัดๆเลยอย่างเงี้ย คือแบบ CV support คือดีมากๆเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วโคลัมโบโอ้โหหัวเสียเลย <laughs> ลำพังเอาคุณเจมยากอยู่แล้ว นี่ฮะยิงฝุ่มครับผม ก็มีโดนมาด้วยนะ แล้วก็ชุดนี้คุณเจมบอกเพื่อนเอาไปเลย โอ้แล้วเรียบร้อยครับผมเฟดเอสเซกไปด้วยนะ ก็ไม่เป็นไรนะเป็นผมผมก็ให้นะแบบแหมพี่เจมาเปิดควันให้อะไรขนาดนี้ต้อง2รอบอ่ะ ดีจริงดีจริง CV ตอนนี้คือดีจริงดีมากด้วย ไปต่อครับ ตอนนี้คุณเจมส์ก็ damage 202,000นะได้เหรียญภัยธรรมชาติแล้วก็ลำกล้องใหญ่มาด้วย เหลืออาตาโกะแล้วก็ใครวะรีพับบิก รีพับบิกมันไปไหนวะ โอ้โห ไอ้เหี้ยถ้าผมเป็นทีมฝั่งนู้นก็คือแบบ ฮะ เลยอ่ะ ไปทำอะไรตรงนั้นวะแล้วดูเลือดเขาดิเพิ่งจะลดไป 20% เองนะเว้ย ส่วนมอลต้านี่ก็น่าจะอยู่แถวรีพับบิกนั่นแหละครับ เรือดำน้ำฟิลก็ไม่คงไม่แคปมันละไป หามันดีกว่า ตอนนี้ก็เหลือเวลา5นาทีนะครับผม บ่งบัฟอะไรนี่ก็ น่าจะ ไม่ได้สลักสำคัญอะไรแล้วนะ รอแค่ว่าฟรีวีไป spot แล้วก็ โอ้ไม่มีใครยิงได้เลย เพราะว่าคุณเจมส์ก็กว่าจะไปถึงก็น่าจะนานครับ อาจจะเฟดฟิลไปก่อนอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป อ๋อในระหว่างที่ เกมยังไม่มีอะไรนี่ก็ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ clan ผมที่เซิร์ฟ EU ก็ว่างอยู่ประมาณ 3-4 ที่นะประมาณนี้นะถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมทางบ้านท่านไหนเนี่ยสนใจอยากจะเข้านี่ก็ มากดสมัครได้นะครับผม ทางนู้นมีเมลต้าเอ้ยไปหาเมลต้าได้วะ คุณเจมส์ตัดสินใจ ไม่ไปหานะรีพับบิกก็ไปแล้วก็เดี๋ยวถูกสวนมาแล้ว <laughs> อาจจะหงอยได้นะครับ แต่สไตล์พี่เกก็น่าจะสวนใครไม่ได้เว้ย ไปเก็บ CV ดีกว่านะแต่โห4 นาที กว่าจะวิ่งไปถึงก็หายไป2 นาทีแล้ว คุณเจไม่มีอะไรทำครับผมก็ยิงเล่นครับ โอ้ถ้าเป็นสมัยก่อนนี้ก็ไม่กล้ายิงเล่นนะ เพื่อเพื่อนๆ ผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่าสมัยก่อนเนี่ย มันคิดค่าใช้จ่ายตาม ตัวเรือที่พังแล้วก็ลูกปืนด้วย <laughs> เพราะงั้น จะยิงเล่นยิงหัวนี่ไม่ได้เว้ย แต่ก็เขาเปลี่ยนมานานแล้วแหละ ก็ดีแล้วที่มันเปลี่ยนครับ โอ้แล้ว Republic ก็โอเคไปเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็ เหลือแค่มอต้าลำเดียวครับ แต่ว่ากว่าจะไปถึงนี่ก็ นานนะ น่าจะเป็นนาทีเลยอ่ะ อาจจะเฟด ใครอะฟิ <laughs> ลอาจจะเอาไปกินอีกก็ได้นะใครจะไปรู้ หรือไม่ก็ยูกิคาเฟ่เงี้ยเพราะวิ่งเข้าไปช้าขนาดนั้นแล้วก็ ตัวไปดูก็น่าจะทำงานได้ครับ เสียดายเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าวิ่งมาต่อนี่ก็ คุณเจมส์ก็น่าจะได้ยิงเพิ่ม damage ไปละ เหลือเวลา3 นาทีกว่าครับผมตอนนี้ แล้วสกอร์ก็ ไม่รู้ว่าจะเต็มก่อนหรือเปล่านะ เพราะว่า score point แมตช์อย่างนี้นี่ก็มันขึ้นไวนะมันขึ้นไวมากครับ ไหน <laughs> พยายามยิงครับเผื่อเรือเขาจะวิ่งเข้ามาในระยะพอดีแล้วก็ฝนตกพอดีอะไรอย่างเงี้ย โอ้ฟีวีก็พยายามฝ่าต่อแต่ก็โอ้ไม่ถูกด้วยนะ แล้วตัวไปโดยูกิคาเฟ่มาด้วยอย่างนี้โดนหรือเปล่า โอ้โหเผื่อไปดาวอังคารเลยครับผมแต่ก็โดนมา1 ลูกอะ แม่เสียดายนะ เอาจริงเลือดก็เหลือเยอะจังหวะนั้นช้าได้ก็ช้าก็จบไปแล้วโอ้โหแล้วจบเกมครับผม เสียดายเหมือนกันนะ คุณเจมบอกเพิ่งจะเข้าระยะยิงเองจังหวะนี้ โอเคครับในเกมนี้เนี่ยคุณเจมก็ได้รับชัยชนะมานะครับผมได้เงินมาใช้ 1,035,746 ประสบการณ์ 8,300 อิสระ 3,400 แล้วก็ได้เหรียญ E มาด้วยนะครับ มีประจันบานใหญ่ ภัยธรรมชาติแล้วก็ลำกล้องใหญ่มาด้วย ทำความเสียหายไปทั้งหมด 233,276 เลยนะยิงเข้าเป้าไปทั้งหมด 476 นัดหมดสภาพ 1 จมเรือไป 1 ลำเกิดไฟไหม้ 14 จุดเลย แล้วก็ปืนลองอีก 2 นัดแค่นั้นเอง ในส่วนของคะแนนเบสก็ 2,478 ครับผม ก็ต้องแบบชมเชยเรือลูกเครื่องบินด้วยนะเขาได้ 1,800 เอง ส่วนรายละเอียดก็จะเป็นกระสุน HE 104,000เจาะเกาะ 15,000 แล้วก็มีไฟไหม้กับน้ำท่วมอีก 77,000 ครับ ในส่วนของเงินนี่ก็เป็นบัญชีพิเศษนะครับผมหักค่าซ่อมไป 76,000 ก็ค่าซ่อมถูกนะ เหลือเงินมาใช้อยู่ 959,396 ครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณคุณเจมส์ด้วยครับผมที่ส่ง replay เรือใหม่พรีเมียมแบบนี้เนี่ยมาให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมแล้วก็ตัดสินใจกันดูนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าลำนี้ก็เป็นเรือฟาร์มเงินได้ดีนะ เพราะว่าเป็น tier 9พรีเมียมด้วยค่าซ่อมก็ไม่ได้แพง แต่ว่าอาจจะเล่นยากนิดหนึ่งแล้วก็ตายง่ายด้วย ก็ถ้าไม่มีเพื่อนซับนะ แต่เกมนี้นี่ก็ต้องชมเชยว่าซับดีจริงครับสำหรับทีมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรือพิฆาตกับ CV โอเค สุดท้ายนี้ไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ